มื้อนี้ก็มีโอกาสมาเบิ่งสวนทุเรียนของเสี่ยวี อยู่ตำบลสีชมพู อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬนะครับ เพิ่นก็ว่าเริ่มแตกดอกแตกอันนี้แล้วนะครับ หลังจากเพิ่นได้ผลผลิตมาแล้วปีที่แล้วนะครับ เป็นไงเสี่ย เป็นไงครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้มันก็กำลังเริ่มแตก
กำลังเริ่มแตก
ครับ กำลังเริ่มแตก สะสมอาหารแล้วก็ใบมันได้แล้วก็นั่นเลยครับ เปิดตาดอกแล้ว
ใส่ดอก โอ้ ก็แตกดอกอีหลีตัวนี้
ครับ แตกอยู่ แตก กำลังสิแตกหลายปีนี่
อ๋อ
หลายต้นเนี่ยเสี่ย
แตกหลายครับพี่น้อง เบิ่งเพิ่นแตก
400 กว่าต้น
เออ เริ่มแตกแล้วเด้อครับพี่น้องนี่ คันแตกออกมาสิ ถือว่าสิเป็นดอกกันบ่ครับเนี่ย
เออ ครับ ก็สิเป็นดอก
เป็นดอกแล้วก็สิเป็นหน่วยเนาะ
ครับ
ใช้เวลาโดนปานใดครับผมเนี่ย
หลายเดือนอยู่แล้ว ส่วนสิเป็นหน่วย
โอ้ อัน
ย่างไป 400 กว่าต้นบ่ได้ส่วนสิครบ
ว่าอย่าพาย่างไปหลายคักหลาย จักห้าหกต้นก็พอละ
ห้าหกต้นก็พอละเนาะ มันเสียเวลาเนาะ
เออ 400 ต้นมันก็บ่ไหวหรอกเว้ยเนาะ โอ้ มันแม่นอีหลีเด้พี่น้องนี่ กำลังเริ่มแตกครับผมนี่
นี่ก็เริ่มแล้วเด้ครับ นี่ดิ แม่นหมดเด้คุณพ่อ
เฮาใช้ยาบ่ครับ ยา
ยาเปิดตาดอกตัวครับ
ยาเปิดตาดอก มันเป็นขวดบ่ หรือว่าเฮาจังได
เป็นขวด
ฉีดเอาบ่ครับผม
ฉีดใส่ท้องครับ ฉีดใส่ท้อง ฉีดใส่ท้องใส่งาให้เปียก
ให้เปียกๆ จักฉีดเทื่อเดียวบ่ หรือว่า
บ่แล้ว ฉีด 3-4 มื้อฉีดเทื่อนึง
3-4 มื้อฉีดเทื่อนึงครับ เริ่ม
มันก็เริ่มแตก เฮาก็บ่ให้น้ำมัน เฮาก็งดให้น้ำมันจักหน่อย ให้มันเครียด แล้วมันก็สิออก
บ่
ครับ
จักอันโดนปานใดบ่ อันงดให้น้ำตอนเพิ่นสิเอาดอก
ประมาณ 5-6 มื้อก็ใส่เทื่อนึง ใส่เทื่อละ 10 นาที 20 นาที
โอ้ ให้เพิ่นนั่นเครียดว่า เอ้า เพิ่นคือบ่หดน้ำ
เออ เพิ่นก็สิออกลูกคือกันล่ะครับคน
โอ้
ครับ ครับ ครับ
เพิ่นก็สิออกลูกว่าเพิ่นบ่สนใจไปจังซี่บ่
แม่นครับ แม่น
โอ้ นี่ก็บ่ฮู้จักเนาะ คันเดี๋ยวพี่น้อง คันเพิ่นสิเอาหมากเอาดอกนี่ เพิ่นสิบ่เซาหดน้ำเด้
ครับ
นะครับ
เฮ็ดให้เครียดก่อน
เฮ็ดให้เครียดก่อนแล้วเพิ่นก็สิแตกดอกแตก
ท้องกิ่งกำลังโยดอยู่ครับนี่ ท้องกิ่งกำลังโยดออกมาเป็นตาปูเตี้ยเล็กเตี้ยน้อยละ กินหนูกินหยังไปเรื่อยๆ ละ
ปีกายนี่ได้หลายปานใดครับเสี่ยเนี่ย
ประมาณ 3 กว่าล้านครับ
ฮะ
30 3 ล้านกว่า
3 ล้านกว่า โอ้ พี่น้องมีแต่สะออนเพิ่น
โอ้ย อย่าให้เว้าหลายเลยเถาะ
เอาไปไว้ไสแหน่เงินนั่น มันคือโพดแท้
โอ้ย เงินกับรถเกี่ยว รถหยัง รถไถ หลายอย่าง
โอ้ย
ครับ หาบั้งไฟแน่เหมือนกันครับ
ประกอบอาชีพหลายอย่างมันเถาะไป
ผมมื้ออื่นก็สิไปเกี่ยวข้าว
โอ้ บักฮุ่งสุกก็มีตอนมันจะได้จักหน่วยอยู่เด้หั่น
เอาแม่ เอาแม่ครับ
เออ เอาทอมพิจารณาเอาเด้อ
พี่น้า พี่น้า
เออ เบิ่งบักฮุ่งสุก เอา เออ เอาไปอายม เอาไปอายม เออ เอาไปอายมเฮา
มันบ่อึดอยู่อึดกินดอก
อึดอยู่อึดกิน คันมาหาเสี่ยเพิ่นพุ่น
โอ้ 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 เอาแม่
เพิ่นเพราะเพิ่นฮ่งมีดีได้ มันบ่อึดอยู่อึดกินดอก ตั้งแต่ขายบักทุเรียนก็ว่าได้ 3 ล้านกว่า โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องของเพิ่น อันนั้นเอาท่อมาไว้เฮ็ดหยังครับนั่น
ท่อก็อยู่ต่อใส่ทุเรียนน้อยครับ
โอ้
มีหลายสวนครับ
มีหลายสวน
ครับผม
มีอันสวนว่าไปปลูกมาอยู่แถวใดก่อน
โอ้ แถวถ้ำเจริญแถวนี่แหละครับ
บ่ อัน
ต่อกันครับ
จักต้นเสียอยู่พุ่นครับผม
พุ่น 150 ต้นครับ
โอ้ 150 ต้น เพิ่งปลูกบ่หรือว่าจังใดครับ
ปลูก เพิ่งปลูก
เพิ่งปลูกได้พอปีไป
บ่ทันฮอดปีครับ
โอ้ สะออนเนาะครับนี่ โอ้ ต้นเงาะเพิ่นเนาะครับนี่
ต้นเงาะต้นหยังนี่มา
นี่
บักยมชิด เฮา ป่าก็มี
เฮาใส่น้ำสาหรือว่าน้ำหยังครับเนี่ย
น้ำสาหลวงนี่แหละครับ น้ำสา อุดมสมบูรณ์ดี
อุดมสมบูรณ์น้ำสาหลวงเพิ่น
ครับ
ปีกายเพิ่นได้ 3 ล้านกว่า เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลัง มันเริ่มแตกครับพี่น้อง นี่เริ่มแตกออกมาแล้วครับผมนี่ เริ่มแตกออกมา ก็เป็นหมากเป็นผล ปีที่แล้วเพิ่นได้ 3 ล้านกว่านะครับ 7 ปีไปดิครับผมเนี่ย
7 ปีนี่แหละครับ
7 ปีนี่พี่น้องเบิ่งลำต้นนะครับ ปีกายเพิ่นก็ประสบความสำเร็จนะครับ ได้ 3 ล้านกว่า โอ้ ดีใจนำเพิ่นนะครับ เสี่ยใหญ่เพิ่นอยู่อำเภอโซ่พิสัยว่าซั่นเพิ่นว่า พอดีผมผ่านมาผมกะเลยเข้ามาทักทายเพิ่นว่าเพิ่นปลูกได้มางามคักแท้ทุเรียนว่าซั่นดอก หลายสิ่งหลายอย่าง อันนี้เงาะบ่ครับเสี่ยนี่
เนี่ย อันนี้บักทุเรียน อันนี้บักลำไย
โอ้ ลำไย เงาะ
ครับ
โอ้ อันนี้แม่นหยังนี่
อันนี้เขาเอิ้นอิหยังก่อน ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว ส่วนมากมันอยู่แต่แถวชัยภูมิบ่แม่นหวะ
แม่น แม่น ทุ่งดอกกระเจียวอยู่ชัยภูมิ
เออ บ้านเก่า ครับพี่น้องเบิ่งการอยู่การกินของเพิ่น อันนี้สาน้ำเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นปั่นน้ำขึ้นมาครับพี่น้อง มันเป็นของหลวงบ่
ของหลวงครับ
ของหลวงว่าซั่นเพิ่นว่า
อันนี้ก็มูลทั้งคิงที่เอาหมากเนี่ย ที่มูลทั้งคิงนี่
ใส่ ใส่
นี่ได้ 4 ปีแล้วนี่
อ๋อ ที่เอา
ที่เอาหมากลองเบิ่งจักสามสี่หน่วย มันสิได้มูลทั้งคิง
ปีนี้ติ โอ้ พันธุ์นี่พันธุ์มูลสังคิง
แม่นครับผม
โอ้ มันจะแตกต่างกันพี่น้อง
แตกต่างกัน
มูลสังคิงนี่
หมอนทองคนละอย่าง
เออ โอ้ ใบมันจะน้อยจะแหลมเนาะ
ครับผม
ถ้าว่าใบอันหมอนทองนี่จะใหญ่เนาะ
ครับ
เข้าท่า เข้าท่า โอ้ ผักขาก็มี
ผักขา กล้วยตานีใน
โอ้ กล้วยตานีใน
เออ ไผอยากได้ก็มาแวะเบิ่ง มาแวะกินเอา มาเอาหน่อมัน
โอ้ บ่แม่นที่เอามาตะกี้หั่นบ่นี่
มาตะกี้แหละครับหัวหน้า
โอ้ นี่ครับ กล้วยตานีในเอาไปตำนะพี่น้องนี่ ให้เบิ่งหลายๆ อย่างนะครับ นั่นสวนเพิ่น ผมบ่ย่างไปดอก มันไกลครับผมพุ่น
ครับ
เออ อยู่ฝั่งพุ่นจักต้นครับเสี่ยนั่น
ฝั่งพุ่นมัน 200 กว่าก็ถึง 300 แล้วครับ
โอ้ นั่นแหละครับ ให้ผมย่างไปผมคือสิบ่ไหวดอก มันฮ้อนแดดพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวผมสิเสียผิวครับผม
<laughs>
<laughs> นี่เพิ่นว่าเพิ่นปลูกไปอ้อมไปเรื่อยๆ เด้ครับนี่
น้อยใหญ่
น้อยใหญ่มีครับผม อันนี้จักปีแล้วครับนี่
อันนี้ประมาณ 2 ปีแล้วครับนี่
2 ปี โอ้ กำลังเป็นบ่าวเนาะ
ครับ
กำลังบ่เป็นบ่าวเป็นสาว
2 ปี
นี่ครับ เพิ่นปลูกอ้อมสาไป อ้อมสาไป ฝั่งพุ้นก็ 200 กว่าต้น ฝั่งนี้ก็ 100 กว่าต้นน้อยเนาะ
ครับ
แต่ว่าคงสิย่างบ่ไหวดอก มัน ร่างกายมันก็ไปตามกาลเวลามันเนาะ เสี่ยเนาะ
ครับ
เงินนี่ก็เอาเฮาไปฝากบ่หรือว่าจ่ายดอกครับนี่
เงินก็ใส่ในครัวเรือนนี่ล่ะ
โอ้ ใส่ในครัวเรือน ส่งลูกเรียนติ
อันบอกให้เด้อ มื้ออื่นรถเกี่ยวทรัพย์ทวี <laughs> ออกงาน
บ่
มื้อแรก
อยู่ไสล่ะ
ประเดิมชมพูพร
โอ้
ครับ ครับ อันผู้ใดต้องการก็ติดต่อได้
ครับผม ครับ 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 ครับ
ทางยูทูบเจ้าก็ได้
ทางติดต่อมาได้แม่นบ่
ครับผม มาได้
โอ้ คันมันไกลต่างจังหวัดมันก็ไปบ่ได้คือเก่าหั่นล่ะ
จังหวัดไปบ่ได้ แต่ว่าเขต
เออ
ชมพู่ถ้ำเจริญ
ครับผม แตกแล้วครับผม นี่ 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 แตกตาแตกดอกนะครับ พี่น้องเขาได้เบิ่ง โอ้ ครับ มีแต่รุ่นเดียวเมิด โอ้ ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ้าว สาธุ สาธุนำเพิ่นครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองคือเก่าหั่นละ ส่วนเสี่ยก็ย่อมเป็นเสี่ยคือเก่านะครับ เดือน 5 เดือน 6 เพิ่นก็พายเงินไปหาแจกนำฐานบั้งไฟคือเก่าหั่นละ <laughs> แม่นบ่เสี่ย
ครับ
เออ แม่นบ่ เดี๋ยว อัน
แม่น แม่น แม่น
เออ อันเซียนยั่งเนาะนี่เนาะ
เซียนยั่ง เซียนยั่ง
เซียนยั่ง
เออ เว้าแล้วต่อกันวันนั้นนี่บั้งไฟนี่เบิดหลาย คำว่าเล่นบั้งไฟก็สิมีเงินมีทองอยู่ดอก
ว่า
ครับ
เซาแล้วบ่ช่วงนี้
ก็พัก ก็บ่เซาก็พัก เพราะว่ามันมีงานมีการหลาย มันมีความรับผิดชอบสูง
โอ้ โอเคครับผม นี่เซียนยั่งครับผม เพิ่นส่วนมากเพิ่นจะบ่ค่อยไปทำบุญอันอื่นดอก เพิ่นสิพายกระเป๋าไป ช่วงเป็นเทศกาลบุญบั้งไฟบ้านนั้นบ้านนี้ เพิ่นสิไปเปิดบั้งไฟนะครับ บั้งละเท่าใดเพิ่นก็กำเอาหมดนะครับ พอสุดท้ายแล้วก็
บั้งละแสนเพิ่นก็เอาดอก
เรียบร้อยคือเก่า
โอ้ย จะแม่นน้ำดีเนาะคุณพ่อเนาะ
นะครับ เบิ่งน้ำ น้ำเพิ่นครับพี่น้องครับ
ได้มาอยู่หม่องดี
ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านนะครับเด้อ